สวัสดีครับวันนี้ก็พบเจอกับน้องกาฟิลเซแท้สวยนะครับวันนี้เอารถเข้าใหม่นะครับกับเจ้า TOYOTA VIOS 1.5 MID ปี 2020 ผ่อน 7,000 กว่าบาทนะครับใครที่สนใจนะครับเจ้า Vios ตัวรองท็อปตัวนี้นะครับติดต่อน้องฟิวได้เลย 065 740 0689 นะครับเรามีบริการไปเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะครับเอกสารไม่ยุ่งยากใครสนใจนะครับติดต่อมาได้เลยเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวรถทั้งภายนอกภายในกันเลยนะครับ
ในส่วนของตัวรถนะครับบอกเลยว่าสภาพสวยสุดๆนะครับทุกคน Vios ตัวรองท็อปตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง 1.5 MID นะครับทุกคนสภาพคือยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับก็อาจจะมี ขี้ฝุ่นนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับบอกเลยว่ารถเราสวยนะครับนี่เราล้างทำความสะอาดให้แล้วเรียบร้อยนะครับรถรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมเป็นรถเกรด A แบบนี้เลยนะครับ Vios นะครับตัวรองท็อปผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับไฟโปรเจคเตอร์ไฟ daytime ไฟตัดหมอกมีมาแล้วนะครับตัวนี้บอกเลยว่าสวยสุดๆเลยนะครับนี่เรามาดูในส่วนของตัวรถนะครับนี่ด้านหน้านะครับก็จะเป็นสีดำแบบนี้โลโก้กึ่งกลางของตัวรถจะเป็นโครเมียมนะครับ ตัวรถจะเป็นสีขาวนะครับได้ในส่วนของไฟนะครับไฟลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะครับไฟแท้เดิมโรงงานนะครับไฟ daytime ไฟตัดหมอกก็มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับบอกเลยว่าสภาพรถสวยสุดๆเลยนะครับนี่เป็นโคมไฟแท้เดิมโรงงานเลยนะครับทุกคนตัวรองท็อปก็จะ สภาพประมาณนี้นะครับบอกเลยว่าตัวรองท็อปนี่สวยสุดๆนะครับเดี๋ยวเราดูทั้งภายนอกภายในกันนะครับทุกคนบอกเลยว่าใครที่กำลังตัดสินใจจะซื้อ Vios นะครับแนะนำตัวรองท็อปตัว MID 1.5 MID ตัวนี้เลยนะครับนี่ ในส่วนของล้อนะครับได้ในส่วนของล้อแม็กมาแล้วเรียบร้อยนะครับก็ล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะครับสภาพล้อแม็กสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่บอกเลยว่าสภาพสวยสุดๆนะครับยางน้องฟิวก็เปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นนะครับสภาพบอกเลยว่าตัวรถรับประกันนะครับสภาพสวยแน่นอนนะครับนี่รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับโคมไฟก็จะเป็นไฟด้านข้างกระจกมองข้างก็จะเป็นสีขาวนะครับผมไฟเลี้ยวนะครับแบบนี้เลยนะครับคิ้วกันสาดนะครับมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับฟิล์มน้องฟิลติดให้ใหม่ทุกบานนะครับตัวรถก็จะมาในส่วนของสีขาวแบบนี้เลยนะครับ นี่สีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะครับทุกคนตัวรถนะครับเป็นสี two-tone นะครับในส่วนของภายในนะครับได้ในส่วนของเบาะหนังสีดำนะครับพร้อมสี pink gold แบบนี้เลยนะครับลำโพงซ้ายขวามีมาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่สภาพสวยๆนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับน็อตเดิมโรงงานนะครับไม่มีขยับเขยื้อนนะครับสภาพรถบอกเลยว่าเกรด A แน่นอนนะครับนี่ตัวน็อตแผงประตูนะครับไม่มีขยับเขยื้อนนะครับเราดูเม็ดอาร์คนะครับนี่เม็ดอาร์คฝั่งคนนั่งข้างนะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวกันสวยมากนะครับเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับคนนี้ ใครสนใจนะครับก็สามารถสอบถามกันได้นะครับที่ 065 740 0689 น้องกาฟิลนะครับหรือว่าค้นหาน้องกาฟิลได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านฟ้าบ้านแดงบ้านดำนะครับน้องกาฟิลเสรีไทยรถสวยนะครับก็จะเจอกับน้องกาฟิลนะครับนี่ตัวรถก็จะเป็นสี pink gold แบบนี้นะครับ นี่แล้วสามารถวางแก้วน้ำได้ด้วยนะครับปกติโตต้านะครับก็ มีน้อยมากเนาะอย่างเช่นอัลติสนะครับก็จะไม่มีที่วางน้ำแก้วน้ำแบบนี้นะครับนี่ตัวเบาะนะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับและตะเข็บก็จะเป็นสีขาวแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับในส่วนของ Vios ตัว Mid นะครับนี่ก็เป็นเพจนะครับจะอยู่ด้านข้างซ้ายมือนะครับปี 2020 นะครับทุกคนนี่รหัสเครื่องต่างๆนะครับทุกคนสามารถดูและไปเช็คได้เลยนะครับรถสวยแน่นอนนะครับใครสนใจนะครับสามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับรถรองเรานะครับรับประกันเครื่องเกียร์นะครับฟิล์มติดมาให้ใหม่ทุกบานนะครับคิ้วกันสาดตัวรถมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ปั๊มนะครับปั๊มจากโตโยต้าเลยนะครับ มาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับนี่ก็ตัดด้วยสี pink gold แบบนี้นะครับมีปุ่มล็อกเด็กมาแล้วเรียบร้อยนะครับในส่วนของตัวปุ่มนะครับก็จะมีปุ่มล็อกเด็กนะครับตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คเดิมโรงงานลำโพงซ้ายขวามีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของเม็ดอาร์คนะเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับทุกคนนี่ เม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานนะครับนี่สภาพสวยๆนะครับในส่วนของตัวรถนะครับใครที่มองหาอยู่นะครับก็ไม่ควรพลาดเลยในส่วนของตัวรถนะครับตัวนี้เนาะ นี่ ตัวเบาะก็ได้ในส่วนของเบาะหนังด้วยนะครับเป็นเบาะหนังสีดำรอยตะเข็บสีขาวนะครับเบาะไม่มีฉีกขาดไม่มียุกยุ่ยนะครับล้างทำความสะอาดมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับนี่แล้วด้านหน้านะครับคนนั่งหลังนะครับก็ มีกระเป๋าจิงโจ้มาแล้วนะครับนี่ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับวางแก้วน้ำได้ด้วยนะครับ น้ำมันนะครับใส่ 95 20 91 ก็ได้นะครับล้อแม็กก็สภาพใหม่มากทุกคนนี่ ล้อแม็กสภาพคือยังใหม่เลยนะครับนี่เราดูในส่วนของรอบๆคันกันดีกว่านะครับในส่วนของโคมไฟนะครับเป็นโคมไฟแท้เดิมโรงงานนะครับนี่โคมไฟสวยๆแบบนี้เลยไม่มีคราบเหลืองนะครับโคมไฟใสนะครับแบบนี้เลยนะครับเป็นโคมไฟแท้จากของโตโยต้าเลยนะครับจุดเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับในส่วนของจุดเซ็นเซอร์นะครับมีถึง2จุดเลยทีเดียวนะครับ Vios ก็จะเป็นโครเมียมนะครับตัวนี้นะครับที่สำคัญเลยนะครับมีกล้องมองหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับทุกคนนี่ ที่สำคัญเลยมีกล้องมองหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังนิดนึงนะครับในส่วนของด้านหลังนะครับเราต้องเปิดจาก ในรถนะครับนี่จะเป็นปัวเปิดอยู่ในรถนะครับเปิดจากด้านนอกไม่ได้นะครับในส่วนของ Vios ตัวมิดตัวรองท็อปนะครับต้องเปิดจาก ด้านในรถนะครับนี่ในส่วนของตัวรถนะครับนี่น็อตจุดแต้มสีจากงานนะครับอยู่ครบตัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนนะครับแผ่นกันความร้อนสภาพคือ 100% ได้เลยนะครับถือว่ายังใหม่มากนะครับลูกค้าเก่าดูแลรักษาดีมากนะครับนี่ตัวแผ่นยางนะครับนี่สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับแผ่นยางต่างๆนะครับรถสภาพสวยๆเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับสภาพสวยๆภายในกว้างขวางนะครับใส่อุปกรณ์สัมภาระก็ถือว่าได้เยอะเลยทีเดียวนะครับนี่ ภายในกว้างมากนะทุกคนนี่ตรงนี้นะครับผ้าปูนะครับเป็น ล้อสเปรย์อุปกรณ์แม่แรงต่างๆอยู่ครบนะครับนี่ ล้อสเปรย์อุปกรณ์แม่แรงต่างๆอยู่ครบตัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนนะครับสภาพรถสวยๆแบบนี้ภายในกว้างขวางด้านหลังกว้างขวางนะครับมาดูในส่วนของ ด้านหลังกันต่อนะครับในส่วนของด้านหลังคนขับนะครับให้ดูเม็ดอาร์คกันก่อนเลยนี่เม็ดอาร์คนะครับน็อตนะครับไม่มีขยับเขยื้อนนะครับสภาพสวยๆเม็ดอาร์คนะครับตัวน็อตสภาพสวยปุ่มล็อกเด็กมีทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ ปุ่มล็อกเด็กมีทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับตัวเบาะหนังเป็นเบาะหนังสีดำรอยตะเข็บสีขาวเบาะไม่มีฉีกขาดไม่มียุ่ยนะครับ ตัวเบาะไม่มีฉีกขาดไม่มีหยกยุ่ยนะครับสภาพตัวเบาะสวยๆนะครับใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับนี่วางแก้วน้ำได้ด้วยนะครับตัวฝ้าไม่มีคราบเหลืองนะครับ ตัวฝ้าไม่มีคราบเหลืองมีกระเป๋าจิงโจ้ให้ด้วยนะครับทางด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะครับตัดด้วยสีพิงโก เรามาดูในส่วนของคนขับกันบ้างนะครับนี่ ดูเม็ดอาร์คกันก่อนเลยนะครับทุกคนนี่ในส่วนของคนขับนะครับ นี่เม็ดอาร์คนะครับเดิมโรงงานทุกคนนี่ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับดูไม่ยากนะครับสภาพสวยๆน็อตจุดแต้มสีอยู่ครบไม่มีขยับเขยื้อนนะครับปรับกระจกออโต้ด้านขวา1บานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวน้องฟิวสตาร์ทให้ดูนิดหนึ่งนะครับในส่วนของภายในตัวรถนะครับ ในส่วนของภายในตัวรถนะครับสามารถ ปรับแอร์แบบออโต้ได้นะครับตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับดูเบาะกันก่อน ตัวเบาะคนขับนะครับทั้งภายในและภายนอกนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับมาในส่วนของเบาะหนังสีดำนะครับตัวตะเข็บเป็นสีขาวตัวเบาะไม่มีฉีกขาดไม่มียุ่ยเลยทุกคนตัวเบาะสวยมากนะครับนี่ ตัวเบาะสวยๆแบบนี้เลยนะครับพับแขนวางแขนได้นะครับตรงนี้ก็จะมีช่องใส่อุปกรณ์นะครับก็ถือว่าไม่เล็กนะครับนี่ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเบรกมือนะครับของตัวรถนะครับก็จะเป็นตัวเบรกมือนะครับตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับ นี่จะเป็นตัวเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับนี่ ตัวเกียร์ของเขานะครับ ตรงนี้ก็เป็น power outlet นะครับนี่จุดบุหรี่ต่างๆนะครับมีมาแล้วนะครับทุกคนในส่วนตรงกลางนะครับสามารถปรับแอร์แบบออโต้ได้นะครับตัวนี้เราสามารถเลือกแอร์นะครับสามารถปรับแอร์แบบออโต้ตรงนี้นะครับนี่ตัวแอร์สามารถปรับแบบออโต้ได้นะครับ แอร์เย็นมากนะครับทุกคนนี่หรือว่าสามารถปรับแบบปกติได้นะครับนี่ถ้าเราจะยกเลิกออโต้นะครับเราก็เลือกนะครับระดับความเย็นของแอร์นะครับนี่ปรับความเย็นของแอร์นะครับเราก็เลือกปรับความเย็นของแอร์ได้นะครับนี่ก็เป็นความแรงนะครับแล้วก็นี่ระดับความเย็นของแอร์นะครับก็สามารถเลือกปรับได้เลยนะครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับได้ในส่วนของหน้าจอทัชสกรีนนะครับนี่ แล้วเชื่อมกับกล้องมองหลังด้วยนะครับนี่เวลาเข้ากล้องถอยเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับก็จะเชื่อมกับหน้าจอนะครับ นี่สภาพสวยๆตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ได้ในส่วนของ นะครับถุงลมนะครับช่องเก็บอุปกรณ์สัมภาระต่างๆก็มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันนิดนึงนะครับนี่ตัว ปัจจัยหลักของตัวรถนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันหน่อยนะครับ ในส่วนของห้องเครื่องนะครับ นี่ สภาพห้องเครื่องนะครับ เดิมๆของโตต้าเลยนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับหม้อเบ็ดนะครับ เราเช็คก่อนออกรถให้ทุกคันนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คเดิมโรงงานน็อตฝาโปร่งไม่มีขยับเขยื้อนแผ่นกันความร้อนนะครับ สภาพ 70% เลยนะครับ มีแผ่นยงแผ่นยางนะครับ สภาพสวยๆนะครับ จุดแต้มสีแผ่นมอกจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ กับเจ้า Toyota Vios นะครับ 1.5 มิตรปี 2020 นะครับ ติดต่อได้เลย 065 740 0689 นะครับ 065 740 0689 รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ มีไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารให้ถึงหน้าบ้านใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้น้องฟิวขอตัวลาไปก่อนนะครับ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสไทยสวยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย